สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ พบกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Hyundai กับ 2025 Hyundai Palisade ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และเรียกเสียงฮือฮาในวงการรถยนต์ได้อย่างล้นหลามสำหรับคนที่ชื่นชอบรถ SUV ขนาดใหญ่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Hyundai Palisade 2025 มาในสไตล์การออกแบบที่โฉบเฉี่ยวหรูหราและดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่และโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยลวดลายแถบแนวตั้งที่สะท้อนความดุดัน ส่วนไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับไฟ DRL แนวตั้งดูล้ำอนาคตสุดๆกันชนหน้าและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ช่วยเติมเต็มความเป็นรถ SUV พรีเมียมให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ด้านข้างของรถยังคงความใหญ่โตสไตล์รถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 7 หรือ 8 คนแล้วแต่รุ่นย่อยเส้นสายที่คมชัดบนตัวถังให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงหรูหรา มีกับบังโคลนสีดำและแรกหลังคาที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ขององค์การเป็นรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ยังคงความหรูหรา ไฟท้ายแบบเลดทรงตั้งที่สอดรับกับดีไซน์ด้านหน้าได้อย่างลงตัว เสริมด้วยแถบโครเมียมที่เชื่อมต่อระหว่างไฟท้ายทั้งสองข้าง และท่อไอเสียแบบซ่อนเพิ่มความเรียบหรูและคลีนมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ 2025 Palisade ต้องบอกว่าหรูหราและทันสมัยมากๆวัสดุที่ใช้เป็นแบบพรีเมียมทั้งเบาะหนังแท้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู พร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 12.3 นิ้วแบบคู่ทั้งเรือนไมล์ดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางแบบเรียลไทม์ ที่สำคัญคือพื้นที่ภายในกว้างขวาง เบาะนั่งแถวที่ 2 เป็นแบบกัปตันซีทปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฮีเตอร์ ส่วนเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนแยกอิสระช่วยให้ทุกที่นั่งรู้สึกสบายไม่แพ้กัน ด้านระบบความปลอดภัยฮุนไดจัดเต็มมาให้แบบไม่มีกักไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติพร้อม Stop and Go และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถให้คุณโดยอัตโนมัติ ในเรื่องของขุมพลัง Hyundai Palisade 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 3.8 ลิตร V6 ให้กำลังสูงสุดประมาณ 291 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ HTRAC ที่ได้รับการปรับปรุงให้ฉลาดและตอบสนองดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางวิบาก ระบบช่วงล่างก็ปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและความเสถียรในการขับขี่ นอกจากนี้ฮุนไดยังใส่ใจในเรื่องความเงียบและความสบายของผู้โดยสาร โดยการเพิ่มวัสดุซับเสียงรอบคัน และการออกแบบโครงสร้างตัวถังให้ลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน จึงมั่นใจได้เลยว่าการเดินทางใน Palisade จะเต็มไปด้วยความผ่อนคลายทุกเส้นทาง และที่พิเศษสุดๆสำหรับรุ่นปี 2025 นี้ก็คือการเพิ่มระบบดิจิตอล Key 2 ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจรถได้ รวมถึงระบบรีโมท Smart Parking Assist ที่สามารถควบคุมการจอดรถจากภายนอกตัวรถได้อย่างง่ายดายผ่านสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน สุดท้ายนี้ Hyundai Palisade 2025 ถือเป็นรถ SUV ที่ครอบคลุมทุกความต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีความสะดวกสบายหรือความปลอดภัยด้วยการออกแบบที่ล้ำยุคและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นที่จับตามองในปีนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ระดับพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งภายนอกภายใน Hyundai Palisade 2025 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามแล้วคุณและคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ